ดึงพลังจักรวาลดินน้ำไฟลมเข้ามาสั่นสะเทือนพลังงานบวกที่สะอาดในตัวของเรา เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราอยู่ในเรื่องของพลังธรรมชาติศาสตร์สมดุลชีวิตในเรื่องของพลังงานที่เป็นพลังงานบวกพลังงานแห่งตน พลังงานแห่งตนของเรานั้นเราจำเป็นค่ะที่จะต้องบริหารด้วยการให้พลังงานอันเป็นพลังงานแห่งตนที่เป็นขุมทรัพย์ที่สำคัญในตัวของเรา ให้เกิดการเคลื่อนไหวการสั่นสะเทือนพลังงานบวกที่เป็นพลังงานสะอาดและบริสุทธิ์ในตัวของเรานั้นให้สั่นสะเทือนค่ะ การสั่นสะเทือนนั้นประดุจดั่งการออกกำลังกายให้กับพลังงานที่อยู่ในตัวของเราพลังงานบวกนั้นจะเพิ่มพลานุภาพให้กับตัวของเราเองค่ะ ด้วยตัวของเราเองเราสามารถที่จะเพิ่มพลานุภาพให้กับพลังงานบวกที่อยู่ในตัวของเราได้ด้วยการดูแลเอาใจใส่เข้าใจและเข้าถึงพลังงานบวกนั้นๆอันเป็นขุมทรัพย์อย่างที่บอกไปค่ะ เมื่อเราได้มีโอกาสรู้จักพลังงานแห่งตนถือว่าเราเป็นผู้ที่โชคดี เรารักษาสิ่งที่สำคัญเพื่อให้สิ่งที่สำคัญนี้รักษาตัวของเราได้ด้วยพลังงานของเรานั่นคือพลังชีวิตจักระพลังแห่งตน การที่เราจะสั่นสะเทือนพลังงานแห่งตนที่เป็นพลังงานบวกได้นั้นจำเป็นจะต้องทำความสะอาด หากเราเข้าใจในจุดนี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องทำความสะอาดด้วยพลังลมปราณพลังลมหายใจแห่งชีวิต ใช้พลังลมปราณที่บริสุทธิ์ทำความสะอาดชำระล้างให้จักระแต่ละจักระสะอาด หลังจากที่จักระของเราสะอาดด้วยฐานของลมหายใจหรือพลังแห่งลมปราณหลังจากนั้นเราหมั่นดูแลหมั่นเติมพลังด้วยแสงสว่างจากจักรวาลนำพลังจากจักรวาลดินน้ำไฟลมเข้ามายังจักระทั้ง7จุดจักระ ฝึกฝนอยู่กับตัวเองอยู่กับฐานใจกายของเราอยู่กับจักระให้เป็นจิตจักระจักระสมาธิ เพื่อให้แต่ละจุดจักระบำบัดรักษาเซลล์อวัยวะณตำแหน่งของจักระนั้นๆจักระที่1สีแดงธาตุแห่งดินอยู่ตรงฝีเย็บจักระที่2สีส้มธาตุแห่งน้ำจักระที่3สีเหลืองธาตุแห่งไฟจักระที่4จักระหัวใจสีเขียวธาตุแห่งลมจักระที่5อยู่ตำแหน่งช่องเสียงของเราจักระฟ้าธาตุแห่งฟ้าสีฟ้าจักระที่6จักระแห่งการหยั่งรู้เห็นถูกเป็นถูกจักระที่6คือจักระตาที่3และจักระที่7คือจักระแห่งการปล่อยวาง ไม่มีตัวตน แต่ละตำแหน่งจักระจะมีอวัยวะและเซลล์ต่างๆอยู่ณตำแหน่งจักระนั้นๆหากเราบริหารจักระพลังงานแห่งตนของเราตำแหน่งของจักระนั้นก็จะบำบัดรักษาเซลล์อวัยวะที่อยู่ตรงนั้นณตำแหน่งของจักระนั้นๆทำให้เรามีพลังแห่งตัวของเราดูแลบำบัดตัวของเราเองได้ด้วยตัวเราต้องดูแลตัวของเราเอง ขอบคุณทุกการรับชมและการกดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาจะนำส่งประสบการณ์เรื่องของปราณจักระโยคะที่ตัวดิฉันเองนำมาบำบัดตนได้อย่างเกิดผล ส่งต่อยังทุกท่านที่สนใจอย่างสม่ำเสมอฝากกดติดตามและกดแชร์เรื่องสุขภาพยังบุคคลที่ท่านรัก เพื่อการมีสุขภาพที่ดีทั้งฐานใจและฐานกายพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ